กู้ภัยนะครับอยู่ระหว่างระดมกำลังช่วยเหลือลูกแมวตกลงไปในท่อห้องน้ำนะครับซึ่งเป็นห้องน้ำท่อความกว้างประมาณเท่าไหร่ สนิทขอบคุณมากครับ
ยังได้แล้วยัง
แชร์ให้หน่อย
อีกประมาณคืบหนึ่ง
คุณพ่อผ้าแชร์ให้หน่อยครับทีมงานกู้ภัยอยู่ระหว่างช่วยเหลือลูกแมวเปอร์เซียตกลงไปในท่อ
จับดูเสมอหัว อะไรประมาณนั้นแหละ
ทำไมยอดชมมันน้อย
เฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายขยับเลยนั่นแหละหัวก็ดีเลยตัดเลย ตัดเลยตัดเลยเดี๋ยวผมดูในท่อให้คุณตัดเลย
23 ท่าน ตอนนี้ครับผมก็ครับทีมงานก็อยู่ระหว่างนำเลื่อยลงไปตัดท่อนะครับหลังจากที่ขุดลงมาประมาณ1 เมตร
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้อย่าดึง
ขอให้ช่วยได้ครับยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับ
เยอะ
น่าสงสารครับ
โดนไหมโดนนะ
ไม่โดนไม่โดนตัดไป
ไม่โดนนะ
ไม่โดน
ไม่โดนนะ
เราใช้แข่งกับเวลาอยู่ครับ
ไม่โดนตัดไปเลยตัดเลย
เทพตัวจริงกำลังโชว์ความสวัสดี
ไม่โดนนะ
ไม่โดนตัดเลย
ครับนาโจ้ โคดาครับปัญญาวุฒิมีสมพลครับ
ไม่โดนนะ
ไอดอลผมเลยครับนาโจ้
ตัดไปตัดไป ยาวไป ยาวไปจะขาดแล้วตัดไป อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเว้ยต้องเร็วเอาใจช่วยวะเร็วนิดเดียวจะขาดแล้ว
ไม่เป็นไรครับนาโจ้ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยอย่าเอ็นดิอย่าเอ็นตัดดิ
อุปกรณ์ครับเราก็ยืมมาจากโรงงานข้างๆบ้านนี่ครับเป็นยักษ์2ตัวแล้วก็ลูกข่ายกู้ภัยนำมาตัวหนึ่งครับ
บุด บิดเลยบิดท่อเลย
เอาละครับ ใกล้ความเป็นจริงแล้ว
ระวังดินลงไปโกยดินก่อน
น่าจะเจอแล้วครับ
บิดหัวออกมาเลย
เฮ้ยได้ปะน่ะ
ดึงเลยเจ็บก็ต้องเอาดึงขึ้นมาหนึ่งตัว
เอาเราได้นะครับ
โดนแล้ว
เราช่วยได้แล้วครับ
ไอ้ตัวนึงอยู่ข้างล่าง
ช่วยได้แล้วครับ
ไปเอง
โอ้โหแมวตัวน้อยมาก
อีกตัวอยู่ข้างล่างเดี๋ยว
เอาไปกรอกพัดลมก่อนเลยพี่ยัง
ได้เปล่าถึงไหม อ๋อ ตัวนี้น่าจะไม่รอด เดี๋ยวเดี๋ยวที่คีบมา มีอะไรคีบไหม
ไม่มีเลยนะ
ที่คีบถ่านอะไรก็ได้
พี่โอพี่โอ
ฮะ
ไม่น่าจะรอดแน่ เชื่อมันนะเขาหยอก
พี่โอพี่ขอที่คีบถ่านหน่อย
อ่ะดับได้ไหม อันนี้หัวมันลงไงตัวนี้ไม่น่ารอด
ขาด
จมน้ำตัวนี้จมน้ำ
ตัวนี้ตายครับ อ๋อตัวนี้มันอยู่ตัวนี้ตายครับ
ตัวนี้หัวจุ่มน้ำ
มีตัว
ฮะ มีแค่สองตัว ไม่ใช่
นี่ตายนะครับ ตายแล้ว
โอ้ตาย
ตัวนี้หัวจมน้
ตาย
ำตัวนี้หัวจมน้
เมื่อกี้แรกมันร้อง รอบแรกมันร้อง
ำน้ำไหลยังอ่ะ
ปิดไหมเขียวหมดแล้วอ่ะเพราะว่าหัวมันปักลงไปในน้ำไปแล้ว แต่ถ้าหัวมันชูขึ้นมาเนี่ยโอ้โหท้องมันป่องมันกินน้ำไปเยอะมาก
กินจุกไปแล้ว
ไอ้ตัวนี้ลืมตาแล้วด้วย